สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ แสบคนนครก็จะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังมาชมกันเกือบทุกวันนะครับ วันนี้เรามีพระเครื่องมาให้ชมกัน หนึ่งรายการด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมาชมพระเครื่องนะครับ เรามาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ แสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกติดต่อผ่าน ไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางที่สองติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด ช่องทางที่สามติดต่อผ่าน Facebook Facebook ชื่อแสบคนนครครับ วันนี้เรามีพระเครื่องหนึ่งรายการนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ มาชมกันเลยดีกว่านะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ฐานสูง เพื่อนๆครับสวยมากๆจริงๆนะครับ ฐานสูง ออกวัดหนอง ออกวัดหนองหลวงนะครับ นะครับ องค์นี้ออกวัดที่วัดหนองหลวง เพื่อนๆครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่อง รายละเอียดให้ ชมกันอีกทีนะครับ นี่ครับ ออกวัดหนองหลวงนะครับ เพื่อนๆ สวยเนื้อสวยมากเลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ ชอบหลวงพ่อเดิมนะครับ ต้องมาดูองค์นี้ครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับค่อยๆชมนะครับ เพื่อนๆ ค่อยๆชมนะครับ วันนี้มีพระทั้งหมดแค่หนึ่งรายการนะครับเพื่อนๆ สวยมากครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบรายการนี้นะครับ ก็ทักทายแสบพระนครมานะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมดแค่หนึ่งรายการครับเพื่อนๆนะโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมีพระนะครับ หลายๆรายการนะครับมาให้ชมกันอีกเพิ่มเติมนะครับ วันนี้แสบพระนครต้อง ขอลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ